พวกเรานั้นอยู่บนฟ้า มีเมฆโอบล้อมรอบกาย ติ๋งติ๋งคือหยดน้ำพรายพราวใสเบิกบาน เปิดหน้าต่างออกมาทักทาย เราจะได้ส่งยิ้มให้กัน รวมแรงรวมใจสร้างฝันทอรุ้งเพลิดพราย ติ๋งติ๋งติ๋ง เราจะรักกันไว้นานนานนานติ๋งติ๋งติ๋งจะเติมความรักความสดใสให้กัน
ณ แดนเมฆรุ้ง เกรี้ยวกราด คือการแสดงกริยาท่าทางพร้อมทั้งดุด่าและว่ากล่าวอย่างรุนแรงด้วยความโกรธ และบางครั้งก็อาจขว้างปาสิ่งของด้วย นี่ไม่ใช่เรื่องสนุกเลย แต่เป็นใครกันนะที่เกรี้ยวกราดขนาดนี้
ฟังเรื่องราวของจิ้งเหลนที่โกรธและเกรี้ยวกราดโมโหร้ายในช่วงนี้แล้วเป็นห่วงจัง
ข้าวของพังไปหลายชิ้นแล้วล่ะครับ
อบจิ้งเหลนอารมณ์เสียเพราะแต่งเพลงแล้วไม่ได้อย่างใจนะครับ
อูอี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 แม่อีแม่อีแม่อี
แปรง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  เออไม่เข้าท่าเอาไหม แปรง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  เอ้ย กีตาร์เราเพี้ยนหรือเราเพี้ยนเองกันแน่เนี่ย
กา กา อ๋อรู้แล้วจิ้งเหลนจะส่งเนื้อและโน้ตเพลงประกวดนั่นเอง จิ้งเหลนอยากเป็นดาวรุ่งนักแต่งเพลงของป่าแห่งหนึ่งบนพื้นโลก เขากะว่าจะส่งเป็นโน้ตและเนื้อเพลงฝากกาดำไป ถ้าได้รับรางวัลที่หนึ่งจะได้เป็นเพลงประจำของนักร้องดังประจำป่า
เข้าใจละว่าจิ้งเหลนมีจุดหมายและพยายามอย่างมากที่จะทำให้ดี พอไม่ได้อย่างใจต้องการก็อารมณ์เสีย
แต่ก็ไม่ถูกที่จิ้งเหลนระบายอารมณ์ขุ่นมัวใส่ข้าวของ
อบใช่ใช่
กบบอกว่า
จิ้งเหลนระงับอารมณ์หน่อยข้าวของพังหมดแล้ว
ไม่สนใจอ่ะก็แค่ของมันไม่เจ็บซะหน่อยเชอะ
อบอบ ขว้างปาข้าวของอาจไปโดนใครบาดเจ็บได้นะเท่ากับจิ้งเหลนทำร้ายคนอื่นนะ
ก็ยังไม่โดนใครสักหน่อยเชอะ
อบอบไม่ว่าจะบอกจะเตือนยังไงจิ้งเหลนก็ไม่สนใจ
เชอะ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 
จิ้งเหลนอยากให้เพลงดีที่สุด แต่ยิ่งพยายามแต่งก็ยิ่งสับสนเครียดหนักขึ้น จิ้งเหลนให้เพื่อนๆอย่างหนูหริ่งและกบช่วยเอาไหม
ไม่ ผลงานต้องออกมาจากความคิดของจิ้งเหลนเท่านั้นสิ
แต่ว่า
ปล่อยฉันอยู่คนเดียวได้ไหมจะใช้ความคิด ออกไปออกไปออกไป โอ้ย เครียดเครียดเครียด โอ้ยกลุ้มกลุ้มกลุ้มโดเรมีฟาลาทีโดโด โอ้ยไม่เข้าท่าสักอย่าง
เมื่ออารมณ์ขุ่นมัวยิ่งคิดอะไรไม่ออกแต่จิ้งเหลนไม่ตระหนักในเรื่องนี้ จิ้งเหลนเก็บตัวในห้องไม่พูดไม่จากับใคร อารมณ์ไม่ดีมา 3-4 วัน
โอ้ยไม่ได้อย่างใจเลยไม่อยากทำต่อไปแล้ว ฮะเสียงอะไรอ่ะใครอ่ะ
และนี่คือผลของอารมณ์ร้ายเกรี้ยวกราดของจิ้งเหลน
หอยทาก
เป็นยังไงบ้าง ไอ้ อูมีอู
หอยทาก
หอยทาก
นี่จิ้งเหลนทำอะไรลงไป อารมณ์ร้ายของจิ้งเหลน ทำร้ายหอยทากเพื่อนที่จิ้งเหลนรักมาก
ไม่เพียงเท่านั้นเครื่องดนตรีคู่ใจจิ้งเหลนก็ชำรุดเสียหาย เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้จิ้งเหลนซึมไปหลายวันเขาไม่ยอมกินอาหารไม่พูดกับใครๆเขากำลังใช้ความคิด แต่ไม่ได้คิดแต่งเพลงประกวดอีกต่อไป จิ้งเหลนสำนึกผิด เขาละอายใจที่ทำร้ายหอยทากแม้ไม่ได้ตั้งใจ
จิ้งเหลนขอโทษหอยทากนะ ต่อไปนี้จะไม่อารมณ์ร้ายอีกแล้ว
โอเอโอเอโอเอ
กา ไม่เกินเยียวยาใช่ไหม
ไม่เกินเยียวยา ทั้งเครื่องดนตรีทั้งจิ้งเหลน ยังเล่นเป็นเพลงได้ดีเหมือนเดิม และสำหรับจิ้งเหลน อาทิตย์เชื่อว่าเธอจะควบคุมอารมณ์ร้ายได้ ไม่ทำลายข้าวของและผู้อื่นจนเจ็บตัวอีกใช่ไหม
ครับ ครั้งนี้จะจดจำไปตลอดเลย ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆ
แล้วเพลงที่จิ้งเหลนแต่งประกวดล่ะ
ตอนนี้เรื่องแต่งเพลงสำคัญรองลงมาแล้วล่ะครับ ห่วงเพื่อนมากกว่า
ต่อมาจิ้งเหลนส่งเพลงไปยังกรรมการสัตว์ป่าที่จัดการประกวดเพลง
ผมจิ้งเหลนแดนเมฆรุ้ง ขอส่งงานเพลงที่ไม่สมบูรณ์ เนื่องจากผมก่อความวุ่นวายทำให้งานชะงักเสียเอง แต่งเพลงไม่เสร็จ แต่ก็อยากมอบให้ป่าแห่งนี้ไว้ โดยไม่ประกวดแข่งขันแต่อย่างใด
น่าเสียดาย ดูจากโน้ตและเนื้อเพลง น่าจะเป็นเพลงที่ร้องประจำป่านี้ได้ดีทีเดียว
งั้นเอาอย่างนี้สิคะ ฉันยินดีจะร้องให้ป่าเป็นกรณีพิเศษ
กา จิ้งเหลนรู้คงดีใจมากเลย
เธอไม่มีแสง เธอไม่มีสี แต่เธออยู่ทุกที่ทุกเวลา
ขาดเธอไปคงไว้ชีวาอำลาโลกไปทันที
เธอไม่มีรูป เธอไม่มีร่าง เธออยู่อย่างไรตัวตน
ขาดเธอไปอยู่ไม่ได้สักคน ทั้งคนทั้งสัตว์ต้นไม้ สูดออกซิเจนเพื่อเพิ่มพลัง
ให้ร่างกายได้แข็งแรงแข็งแรง
ต้นไม้ใบหญ้าได้สังเคราะห์แสง
แก้มน้องนางก็แดงแดงขึ้นทันใด
สูดออกซิเจนช่วยให้ผ่อนคลาย
ให้ร่างกายและผิวพรรณสดใส
ฟอกเลือดทั่วร่างให้หายใจสบาย สัตว์น้อยใหญ่ต้นไม้ได้เติบโต เบิกบาน
เธอไม่มีแสง เธอไม่มีสี แต่เธออยู่ทุกที่ทุกเวลา
ขาดเธอไปคงไว้ชีวาอำลาโลกไปทันที
เธอไม่มีรูป เธอไม่มีร่าง เธออยู่อย่างไรตัวตน
ขาดเธอไปอยู่ไม่ได้สักคนทั้งคนทั้งสัตว์ต้นไม้ สูดออกซิเจนเพื่อเพิ่มพลัง
ให้ร่างกายได้แข็งแรงแข็งแรง
ต้นไม้ใบหญ้าได้สังเคราะห์แสง
แก้มน้องนางก็แดงแดงขึ้นทันใด
สูดออกซิเจนช่วยให้ผ่อนคลาย
ให้ร่างกายและผิวพรรณสดใส
ฟอกเลือดทุก